สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พบกับคุยทุกโรคตอบทุกการกับโรงพยาบาลจุฬาเก้าเชิญนะครับ วันนี้เจอกับหมอโอนะครับกับน้องตั้งเช่นเคยนะครับสวัสดีครับน้องตั้งสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ ช่วงนี้เราฝนตกเยอะไหมฝนตกทุกวันไหม
ก็ ทุกวันครับช่วงเช้าบ้างช่วงเย็นบ้าง
เออนะตรงเวลาไหมการฝนเนี่ยจะรู้เวลาเลยนะครับ นะก่อนทำงานนะ ก่อนเลิกงาน
ก่อนเลิกงาน
ก็จะตกมาว่ากระหน่ำซัมเมอร์นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของยาสามัญประจำคือยาที่เราต้องเตรียมพร้อมไว้ในหน้าฝนนี้
ครับ
ติดบ้านไว้อุ่นใจนะยาอะไรบ้างเราก็จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับในส่วนของยาก่อนอื่นนะก่อนอื่นต้องขอ ขอบคุณสวัสดีทุกคนนะครับ
ครับ
ที่เข้ามาดูไลฟ์สดวันนี้นะครับแล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ เพื่อที่จะ ให้ทุกคนได้รู้กันนะวันนี้เรามาทุกวันอังคารนะครับคือยาจริงๆต้องบอกว่าเวลาที่เรามีฝนตกเนี่ยนะเราก็จะมีอาการหวัดไอน้ำมูกเจ็บคอนะครับเป็นเรื่องปกติแล้วเพราะฉะนั้นยาที่เราจะมีไว้ก็คือยาแก้ไอนั่นเองนะมีไหมมียาแก้ไอไว้ที่บ้าน
ครับ อยาก ครับ มีเป็นสเปรย์พ่นครับอาจารย์
สเปรย์พ่นเวลาเจ็บคอใช่ไหมเราก็จะมีแบบสเปรย์พ่นแก้เจ็บคอยาแก้ไอนะครับป้องกันไม่ให้เราเวลาเราไอเนี่ยเราก็มียาแก้ไอเป็นยาสามัญประจำบ้านได้นะครับยาละลายเสมหะ
ใช่ครับ ครับ
นะครับก็มีทั้งแบบเม็ดเหลืองมีทั้งแบบเม็ดฟูนะครับตัวนี้ก็สามารถทุเลาอาการในส่วนของอาการที่เราแบบมีแบบเป็นวงเป็นหวัดไข้ไอเจ็บคอนะครับ แล้วก็ในส่วนของยา สามัญจริงๆเลยก็คือพาราเซตามอลนั่นเอง
ครับ
นะครับ อย่าลืมด้วยนะว่ายาพาราเนี่ยเป็นเทคนิคการกินยาพาราเราต้องรู้ว่าพาราเราเนี่ยจริงๆกินได้กี่เม็ด เพราะว่ากินได้กี่เม็ด
กินได้1 เม็ด
เอ๊ะทำไม1เม็ดเออทำไมไม่2เม็ดแต่ก่อน2เม็ดป่ะแต่ก่อน2 เม็ดไหม
แต่ก่อน 2 เม็ดครับมีความเชื่อกัน2 เม็ด
ประมาณ2เม็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมมันกลายเป็น1เม็ดอ่ะหลังๆนะเราสงสัยไหม หรือไม่สงสัยตั้งไม่สงสัยเลย เราจะไม่สงสัยนะครับจริงๆพาราเนี่ยแต่ก่อนเราก็จะทาน2เม็ดกันนะแต่ว่าหลังๆเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ทาน1เม็ดนะครับทุก6ชั่วโมง3ได้ทุก6ชั่วโมงก็แปลว่าวันหนึ่งเนี่ยนะกินได้4เม็ด
ครับ
นะครับ6ชั่วโมงอ่ะ6 4 24นะครับก็ประมาณ4ครั้งนะครับก็จะกลายเป็น4เม็ดเนื่องจากว่าตัวพาราเนี่ยจริงๆถ้าเราทานเยอะนะครับ นะเกิน10เม็ดต่อวันเนี่ยมันจะมีปัญหาต่อการทำงานของตับทำให้ตับอักเสบได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากิน2เม็ดบางทีมันก็8เม็ดไปแล้วถ้าเรากิน2เม็ดเช้า2เม็ด
ครับ ครับ
ปัญหาที่จะเกิดจากทำให้ตับเกิดการอักเสบตับ การทำงานของตับแย่ลงได้จากการที่เรามีพารามากเกินไปหรือว่าเรียกว่าพาราเซตามอล overdose นั่นเองนะครับเลยแนะนำว่าปัจจุบันก็จะให้กิน1เม็ดนะครับ
ครับ
ทุก4ทุก6ชั่วโมงนะครับก็จะกลายเป็น4เม็ด
ครับ
นั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตัวใหญ่เหมือนตั้งกับตัวใหญ่วะ
ตัวใหญ่ครับ
เราอาจจะ กิน2เม็ดได้1ครั้งใน1วันนะต่อไปก็กินเม็ดเดียวอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เช็ดตัวลดไข้นั่นเองเลยเป็นสาเหตุว่าปัจจุบันเราจะแนะนำให้กิน1เม็ด
ครับ
นะครับทุก6ชั่วโมงนะครับวันหนึ่งก็ตกไม่เกินสัก4เม็ดนะหนึ่งพาราอันนี้ยาต่อไปเวลาเราเป็นหวัดก็จะต้องเป็นยาลดน้ำมูก นะครับนอกจากยาแก้ไอละลายเสมหะยาลดไข้ยาลดน้ำมูกก็จะเป็นยาที่ ป้องกันไม่ให้เรามีน้ำมูกคือบางทีมันโอ้เป็นหวัดนะเป็นไออย่างเงี้ยนะมันน้ำมูกมันเยอะมันก็แบบหายใจยากมันติดแบบจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นยาลดน้ำมูกเนี่ยเทคนิคการกินยาลดน้ำมูกคือเราต้องระวังว่าบางทีมันอาจจะมีในส่วนของสารที่ทำให้เราง่วง
ครับ
เวลาเรากินยาลดน้ำมูกบางทีเราง่วงนอนนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับรถเวลาที่เราทำงานหน้าเครื่องจักรนะครับบางทีเราจะต้องพยายามระวังนิดนึงว่าเราจะแบบง่วงหลับไปขับรถง่วงหลับไปแล้วก็
ครับ
เกิดอุบัติเหตุได้ทำงานหน้าเครื่องจักรเนี่ยก็อาจจะแบบมีปัญหาอุบัติเหตุจากการทำงานจากการที่เรากินยาในส่วนของยาลดน้ำมูกนั่นเองแต่ว่ายาลดน้ำมูกบางตัวนะครับก็ไม่ง่วงนะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูนิดนึงว่าตัวไหนง่วงตัวไหนไม่ง่วงนะครับแต่ต้องบอกว่าถึงจะง่วงยังไงบางคนกินยาบ่อย
ครับ ครับ
กินบ่อยอ่ะไม่ง่วงแล้วนะ บางคนอ่ะ
ดื้อยาไปแล้ว
จริงคือผมก็กินบางตัวที่ง่วงง่วงจริงนะ
ครับ
เวลาหมอกินอ่ะเม็ดเหลืองอ่ะก็จะง่วงนิดนึงเม็ดขาวไงก็ง่วงหน่อย แต่บางทีอ่ะบางคนกินกี่เม็ดก็ไม่ง่วงเพราะว่าบางทีครับถ้าเราทานบ่อยๆ <laughs> มันก็เหมือนความเคยชินของร่างกายนะครับเรียนรู้เอาอาจจะไม่ง่วงก็ได้แต่ถ้าคนไม่เคยกินอ่ะต้องบอกเลยว่าคนกินยาลดน้ำมูกไม่เคยกินมาก่อนแล้วมากินที่ง่วงเนี่ยจะง่วงจริงๆนะครับนั่นเองนะ
ครับ
ดังนั้นก็ต้องระวังในส่วนของยาในส่วนของระบบทางเดินหายใจถ้าเกิดขึ้นยาพกไว้
ครับ
นะครับพารายาแก้ไอยาละลายเสมหะยาลดน้ำมูกยาพ่นแก้เจ็บคอนั่นเองนะครับกลุ่มแรกผ่านไปกลุ่มที่2ตามมาติดๆเลยเวลาเราข้างบนแล้วเราก็ต้องเลื่อนลงมาข้างล่าง ตรงนี้ ยาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะท
ครั้บ
องเสียนั่นเองคือมันก็ ร้อนๆหนาวๆน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาฝนตกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะหยิบจับอะไรเข้าปากเราอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นท้องเสียท้องร่วงนะครับก็จะเป็นตัวที่เกิดขึ้นได้ยาที่เราเก็บไว้ใกล้ๆตัวนะครับเวลาที่เราท้องเสียก็คือเจ้าน้ำเกลือแร่
ครับ
ORS นะครับแล้วก็ในส่วนของผงคาร์บอน
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็จะ ช่วยเวลาเราถ่ายเยอะมันจะสูญเสียน้ำนะสูญเสียน้ำบางคนเนี่ยถึงกับมีปัญหาไตวายเลยนะ
ครับ
ต้องบอกว่าถ้าเราแบบสูญเสียน้ำเยอะนะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะมีเกลือแร่ผสมไว้เข้าอ่ะมันดิเวลาเข้าห้องน้ำ พูดก่อนยังมีห้องน้ำเลย เวลาเราท้องเสียห้องน้ำแล้วก็จิบเกลือแร่เพื่อทดแทนตัวที่เราคือถ่ายก็ถ่ายเราถ่ายออกไปก็
ครับ
สูญเสียทั้งน้ำสูญเสียทั้งเกลือแร่จากการถ่าย ด้วยนะครับก็จะต้องกินเกลือแร่เข้าไปทดแทนนั่นเองนะอันที่สองก็คือในส่วนของคาร์บอนผงคาร์บอนเนี่ยมันเป็นผงคล้ายๆผงถ่านนะแต่จริงอ่ะ แต่ว่าถ่านจริงๆมันไม่ใช่ถ่านนะ มันเป็นผงที่เราเรียกว่ายาผงถ่าน
ครับ
นะครับมันก็คล้ายๆแต่ว่าไม่ใช่ถ่านหุงข้าว แต่ติดไฟบ้านเรานะ
ครับ
มันเป็นตัวที่สังเคราะห์ขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะช่วยดูดซึมในส่วนของ สารพิษดูดซึมในส่วนของแบคทีเรียนะครับแล้วก็ทำให้อาการถ่ายเราอ่ะดีขึ้นนั่นเองก็เก็บไว้กินนะครับเวลาที่เราท้องเสียนะอันที่3ก็อาจจะมีพวกยาคลื่นไส้ นะครับยาแก้ปวดท้องนะครับเป็นยาสามัญประจำบ้านตัวนี้ก็จะช่วย
ครับ
ในส่วนของ เวลาเราปวดท้องบิดอย่างเงี้ยนะครับก็มีตัวยาเม็ดขาวแก้ปวดท้องบิดบางทีเวลาเราท้องเสียมันอ้วกเลยนะ นอกจากถ่าย อาเจียนด้วยเพราะจะอาจจะต้องมีในส่วนของยาป้องกันการอาเจียนนั่นเองนะครับซึ่งก็จะประมาณสัก4อย่างตรงนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านเมื่อเรามีในส่วนของท้องเสียท้องร่วงในหน้าฝนนี้นะครับแต่ถ้าไม่ดีขึ้นยังไงก็แวะมาโรงพยาบาลหรือไปโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับทุกคนเพราะว่าบางทีเรากินยาสามัญประจำบ้านแล้วบางทีเราต้องบอกว่ามันมีในส่วนของเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันไม่ไหวอ่ะ ก็ต้องกินทั้งถ่ายทั้งอ้วกอ่ะมันก็กินก็ไม่ได้ปกติถ้าเราถ่ายปั๊บเราพอกินน้ำเกลือแร่เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะแต่พอเราอ้วกด้วยอ่ะมันก็จบเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะทานอะไรได้เลยอาเจียนเยอะปวดท้องด้วยถ่ายมากก็อาจจะต้องมาโรงพยาบาลรักษาเพิ่มเติมตรงนี้ครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับต่อไปอันที่3และพอหายใจลงไปตรงไหนอีกอ่ะก็คือในส่วนของแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรยังไงนะเพราะเวลาเราฝนตกอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะต้องเดินลุยฝนไปอาจจะมีตัวมาลงแมลงแล้วทำให้เราเกิดผื่นแพ้นะครับจากการที่แมลงสัตว์กัดต่อยเราก็มาเลย นะ ยุค90เรารู้90ไหมเรารู้จักยาหม่องไหม
คำมอง
ยาหม่องรู้จักปะ
ตาเธอทองว่าอาจารย์
<laughs> รู้จักเลยเว้ย
<laughs> ตาเธอทองครับ
ก็ยาหม่องบ้านเรานี่แหละครับทาถูทาถู
ครับ
นะครับตัวนี้ก็จะช่วยในส่วนของลดอาการระคายเคืองนะครับของการที่แมลงสัตว์กัดต่อยเราได้นะครับตัวนี้เป็นยาหม่องทาเบาๆนะครับทาเบาๆไม่ต้องทาหนามากนะต้องทาซ้ำได้4ชั่วโมง6ชั่วโมงอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้เพื่อลดการระคายเคืองพอเรามีตัวแมลงสัตว์กัดต่อยมันก็จะเกิดอาการแพ้ก็เหมือนยาแก้แพ้เลยแต่เราไม่ใช่ลดน้ำมูกนะเรามาลดอาการแก้แพ้ก็เป็นยากลุ่มยาแก้แพ้นั่นเอง
ครับ
เหมือนยาลดน้ำมูกแต่ว่าเรามาช่วยในการแก้แพ้ป้องกันการระคายเคืองในส่วนของแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับนี้ก็สามารถมาใช้ได้ ในกลุ่มของที่มีแมลงสัตว์กัดต่อยก็คือยาแก้แพ้ก็ระวังเหมือนเดิมแก้แพ้ ถ้าเราทานนะครับบางตัวจะง่วงนะเราควรที่จะหลีกเลี่ยงในส่วนของถ้ากินแล้วรู้สึกง่วงหลีกเลี่ยงการขับรถนะครับหลีกเลี่ยงการทำงานหน้าเครื่องจักรนะครับตรงนี้นะครับนอกจากเราโดนแมลงสัตว์กัดต่อยต้องบอกว่าเวลาเราไปโดนน้ำบ่อยๆอ่ะ น้ำนองน้ำแบบนองเนี่ยบางทีเราเป็นเชื้อรานะ อาจจะต้องมี ตัวครีมนะครับทาแก้เชื้อราด้วย
ครับ
นะครับก็เป็นยาเชื้อราเพื่อเราที่เรามีแบบเชื้อราขึ้นตามนิ้วมือนิ้วเท้านะครับตรงรักแร้อะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงขาหนีบเราก็ใช้ทาระยะสั้น อันนี้ก็จะเป็นตัวรักษาเบื้องต้นนะครับแต่ถ้ามันเป็นเยอะจริงๆอาจจะต้องมียากินนะ ตัวเชื้อราแต่ว่ามันจะไม่มีในร้านขายยานะครับส่วนมากก็ต้องมาที่โรงพยาบาลเพิ่มเติมนะตรงนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ เวลาเรามีฝนตกต้องบอกเลยนะหน้าฝนเนี่ยมาพร้อมกับยุงร้าย
ครับ
ไข้เลือดออกนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะป้องกันยุงร้ายได้ไงเราก็จะต้องมีในส่วนของ
ส
ยาสเปรย์พ่นสเปรย์พ่นสเปรย์พ่นนะครับ
เปรย์พ่นครับ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เจ้ายุงมาใกล้ตัวเรา
ครับ
นะครับแต่ไงก็นอกจากสเปรย์พ่นที่เราเตรียมไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ยุงกัดเราการที่เราจะต้องแบบใส่เสื้อผ้ารัดกลุ่มรัดกลุ่ม รัดกลุ่มนะครับก็เช่นจะใส่ เวลาเราไปแบบตอนกลางค่ำกลางคืนออกที่โล่งเงี้ยครับเราควรที่จะใส่กางเกงขายาวนะครับเสื้อแขนยาวนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เต้ายุงกัดเรานะครับถ้าอยู่ในสถานที่ควรจะมีมุ้งลวดมีอะไรด้วยนะครับตรงนี้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ยุงกัดเรานั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ4โรคหลักแล้วยาสามัญประจำบ้าน4อย่าง
ครับ ครับ
ที่เราสามารถมีติดไว้บ้านนะครับเพื่อความอุ่นใจของเรานะครับนั่นเองนะ
ครับ
มาถามคำถามดีกว่าคำถามเร็วๆ มีคำถามด้วยนะครับวันนี้
คำถามแรกจากคุณนุ้ยครับ ส่วนใหญ่ยาสามัญประจำบ้านมีติดบ้านไว้ดีอยู่นะคะแต่ขนาด
อ้าว
ในการรับประทานยาอาจจะยากสักหน่อยนะครับเพราะบางครอบครัวมีสมาชิกเยอะเราควรจะมี ฉลากในการรับประทานไหมคะ
ควรมีอะไรนะ
ฉลาก
อ๋อฉลากที่ติดไว้ก็ควรมีนะครับคุณนุ้ยหัวโค้งขอบคุณมากมีคุณสอนนะครับเป็นท่านรองนะครับท่านรองเพื่อนหมอเองนะเนี่ยคุณสอนใช่ไหมสอนแสนสิ่งนะครับ
ครับ
FC คุณหมอขอบคุณมากนะครับคุณอนุสรณ์นะครับ
ครับ ครับ
อนุสรณ์แสนสิ่งเพื่อนหมอเองนะครับมาจะเป็นบรรลัยด้วยนะฟังด้วย คุณนุ้ยครับจริงๆคือยาคุณนุ้ยคงจะดูว่าจริงๆต้องบอกว่าในบางครอบครัว ยาเยอะนะไม่ได้เหมือนเราไม่ค่อยมียาหมอก็มียาเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นบางทียาหลายๆตัวสี
ครับ
นะครับขนาดนะครับหลายๆอย่างมันใกล้เคียงกันมากเลยนะเม็ดขาวเหมือนกันระดับแบบเม็ดเล็กๆเท่ากันเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีฉลากยาเขียนเราเองนั่นแหละครับนะครับเพื่อระบุไว้ว่า ตัวนี้เป็นยากลุ่มไหนยังไงเพื่อที่จะมีการแจกแจงให้คนในบ้านเราสามารถใช้กับเราได้เพราะบางทีเราคนเดียวมันก็อาจจะไม่อยู่บ้านอะไรเงี้ยเพื่อน คนที่บ้านเรา ไม่สบายเกิดแบบองไออยากกินมาได้ควรจะมีฉลากที่จะ ติดไว้ที่บริเวณซองเพื่อที่จะให้เป็นการสื่อสารในบ้านเรา
ครับ
นั่นเองนะครับเพื่อช่วยให้เราทานยาได้ถูกนะบางทียาแก้ปวดกับยาแก้ไอเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยยาแก้ปวดนะเม็ดขาวอย่างเงี้ยยาแก้ปวดท้องบิดนะยาลดน้ำมูกเม็ดขาวอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลยนะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะ มีฉลากยาให้แน่นอนนะครับคุณนุ้ยถามดีมากเลยนะครับ ต่อไป
ของคุณนุ้ยต่อครับ เราควรจะมียาฆ่าเชื้อติดบ้านไหมคะหรือควรที่จะไปพบแพทย์ก่อน
อ๋อจริงๆคุณนุ้ยครับถ้าเป็นยาฆ่าเชื้อเนี่ยจะแนะนำว่าควรที่จะมาพบแพทย์ดีกว่านะครับคุณนุ้ยเนื่องจากว่ายาฆ่าเชื้อบางที
ครับ
ก็ต้องบอกว่ายาฆ่าเชื้อส่วนมากจะเป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
นะครับซึ่งเวลาเราสตาร์ทก็จะต้องมีข้อบ่งชี้การที่เราจะเริ่มต้นการกินยาควรมีข้อบ่งชี้แล้วก็มีระยะเวลาที่แน่ชัดว่าจะกิน3วัน7วัน5วันนะครับควรจะมาพบแพทย์จะไม่แนะนำให้กินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียเองนะครับเพราะว่าบางทีมันจะทำให้เชื้อดื้อยาได้นะครับคุณนุ้ยนะครับแต่ถ้าเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับพวกนี้สามารถทานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสมุนไพรว่านหางจระเข้ฟ้าทะลายโจรนะครับก็สามารถทานเบื้องต้นได้นะครับแต่ถ้าเป็นยาฆ่าเชื้อแนะนำให้มาโรงพยาบาลมาปรึกษาหมอหรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านดีกว่านะครับคุณนุ้ย
ครับ ครับ ครับ
มีคุณเกต ทสุขนะครับเข้ามารับชมขอบคุณมากเลยนะครับ มาแล้ว นี่ ม
คุณมนทิลา
นทิราเอียนะเนี่ย เอียเห็นไหม ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เลยคุณมนทิราถามว่า
สอบถามตื่นเช้ามาจมูกชอบตันแล้วก็มีอาการน้ำมูกไหลลงคอด้วยค่ะกระแอมตลอดเหมือนเสลดเยอะค่ะ
จริงๆมนทิราครับต้องบอกว่าอาการของมนทิราเหมือนอาการภูมิแพ้นะ
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นช่วงเช้าครับช่วงเช้านี่อากาศมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ดึกๆมันจะหนาวหนาวพอเริ่มมาเช้าๆมันจะเริ่มร้อนมากขึ้น
ครับ ครับ
อากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงพอมีการเปลี่ยนแปลงปั๊บเนี่ยเหมือนมันฝนตกนั่นแหละครับเหมือนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอะไรเงี้ยเราเข้าห้องแอร์ทันทีอย่างเงี้ยร่างกายเราก็จะปรับตัวในส่วนของอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงเช้าๆไม่ค่อยจะได้ถ้าคนเป็นภูมิแพ้นะครับเราก็เลยมีในส่วนของน้ำมูกไอจามเสมหะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยการรักษาภูมิแพ้เนี่ยการให้ยา แก้แพ้นะครับก็เป็นยาปลายทางแล้วก็ทานแล้วก็จะดีขึ้นแต่ว่าต้นทางนี่ก็จะเป็นสุขภาพร่างกายของเราซึ่งจะต้องแข็งแรงแล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยตอบสนองต่ออากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับฝุ่นหรือว่า ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยตอบสนองสิ่งกระตุ้นไม่มากกว่าปกติเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลสุขภาพออกกำลังกายเพิ่มนิดนะครับทานอาหารคลีนหน่อยนะครับนอนพักให้เพียงพอจัดการความเครียดนะครับตรงนี้4อย่างจะทำให้ภูมิคุ้มกันเราทำงานปกติแล้วไม่เป็นภูมิแพ้และจะไม่มีอาการคัดจมูกแน่นจมูกน้ำมูกนะครับเสมหะเยอะตอนเช้าๆนะครับแล้วก็ถ้าเราเป็นเยอะก็ให้ทานยาแก้แพ้นะครับช่วงก่อนนอนแล้วก็ช่วงตอนเช้าเมื่อมีอาการครับเป็นระยะสั้นนะครับก็หยุดกินถ้าเกิดเราไม่มีอาการ
ครับ
นะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพแบบที่หมอแนะนำไป4อย่างแล้วอาการเราจะลดลงนะครับคุณ ครับผม
ครับ
คุณมนทิลานะครับ
ครับ
โอเค ต่อไปก็คุณสุชาดาคุณสุชาดาเรา
สุดาครับคุณสุชาดาถามว่าช่วงหน้าฝนส่วนมากจะตามมาด้วยโรคอะไรบ้างคะ แล้วเราควรมียาชนิดไหนติดบ้านไว้บ้างครับ
ส่วนมากเนี่ยโรคที่ตามมาในช่วงหน้าฝนนะครับคุณสุชาดาก็ที่บอกไปก็จะมี4อย่างหลักๆนะครับก็จะเป็นโรคในส่วนของไข้หวัดทางเดินอาหารทางเดินหายใจ
ครับ ครับ
นะครับทางเดินอาหารทางเดินหายใจโรคเกี่ยวกับเพิ่มผิวหนังต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับหรือว่าจะเป็นพวกเชื้อราจากการที่มีน้ำแล้วก็ในส่วนของจริงโรคมีโรคจริงนะจากกระยุงนะครับพวกนี้โรคจากกระยุงนะครับทำให้เรามีโรคในส่วนของไข้เลือดออกได้แล้วก็ตาแดงตาแดงลืมพูดตาแดงโรคที่5 ให้มีตาแดงได้นะ
ครับ ไข้เลือดออก ตาแดง แล้วก็ เล็บโตอีก
เลปโตเลปโตคือเล็บโตเล็บเราโตเหรอ
ใช่ <laughs> โรคฉี่หนูครับ
อ๋อโรคฉี่หนู อันนี้มุกโอเค โรคฉี่หนูของเราเพราะว่าเราแบบไปย่ำน้ำอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้โรคฉี่หนูได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีประมาณสัก
ครับ ครับ
4-5 โรคนี้ที่มาในพร้อมหน้าฝนของเรานะครับคุณสุชาดาครับก็ให้เฝ้าระวังนะครับ
ครับ
นี่ไงคุณนุช
คุณนุช ถาม และถ้าเป็นตาแดงในหน้าฝนต้องรักษาอย่างไรบ้างคะกลัวติดเพื่อนค่ะต้องทำยังไงคะ
คือตอนแรกคุณนุชครับอาจจะต้องกลัวจะตาแดงคุณนุชรักษาไม่หายก่อนนะครับก่อนจะเพื่อคุณนุชเป็นคนที่ห่วงเพื่อนนะเนี่ย <laughs> กลัวจะติดเพื่อนถูกต้องครับเนื่องจากว่าตาแดงจะติดง่ายนะครับ
ครับ ครับ
คือเป็นคงไม่อันตรายมากแต่จะติดคนใกล้ตัวได้เนื่องจากว่าตาแดงเนี่ยมันก็จะเป็นถูกไหมก็จะเป็นในส่วนของการติดเชื้อโรคซึ่งมันก็จะ
ครับ
transfer มาได้นะครับบริเวณในส่วนของขี้ตานาสารข้างหลังที่ตาน้ำตาพอเราไปจับไปขยำไปขยี้นะมันเคืองนะ
ครับ ครับ
เวลาเราเป็นตาแดงเนี่ยเราก็จะแบบว่าจับตาตามตาไหลอะไรเงี้ยแล้วตรงนี้แหละครับก็จะทำให้มือเราเนี่ยมีในส่วนของตัวเชื้อโรคแล้วเราก็ไปจับนั่นโน่นนี่ต่อไม่ว่าจะเป็นจับถ้วยชามจับอะไรเงี้ยถ้ามีคนมาจับต่อเราคนในบ้าน
ครับ
นะครับก็จะทำให้เป็นตาแดงได้คือไม่ใช่ว่าตาไปสัมผัสกันนะตามองตามันไม่เป็นตาแดงนะแต่มันน่าจะเป็นจากการสัมผัสจากว่าไปโดนตัวเราเองไปโดนคนใกล้ชิดที่บ้านหรือว่าคนใกล้ชิดที่บ้านโดนในส่วนของ
ครับ
สารที่มันไปตกค้างอยู่บริเวณภาชนะบริเวณถ้วยชามบริเวณแก้วน้ำพวกนี้นะไหม
ครับ
เรามีตาแดงในคนใกล้บ้านได้เพราะฉะนั้นเราควรที่จะป้องกันโดยอย่างแรกรักษาตาแดงของคุณนุชก่อนนะครับหยอดตาไปเลยนะคุณนุชนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงในส่วนของการคลุกคลีนะครับคนที่บ้านนะช่วงที่คุณนุชมีตาแดงนะครับแล้วก็มันล้างมือโอ้ยวันนี้เจ้าแม่ล้างมือไม่มาปกผ้าล้างมือนะครับมันล้างมือบ่อยๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เชื้อโรคติดที่มือเราแล้ว
ครับ
transfer เชื้อโรคไปคนใกล้ชิดนะครับคุณนุชโอเค
ครับ ครับ คุณนุ้ยหัวโค้งถามต่อครับอาจารย์
โอ้คุณนุ้ยมาชุดใหญ่เลย
ครับ ในตู้ยาควรมีร่มกันฝนไหม <laughs> อันนี้คือมุกครับ ไม่ใช่คำถามนะครับนี่คือมุก
คุณนุ้ยครับตู้ยานี่คงไม่มีร่มโอ้แต่จะมีร่มพับที่มันได้ปะ
ครับ
คุณนุ้ยครับคุณนุ้ยเป็นมีมุกนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวจะหมอจะหาร่มไปไว้ในตู้ยานะ จะดีที่สุดนะครับคุณนุ้ย
ครับ คำถามอีกคำถามหนึ่งของคุณมนทิลาครับ ยาแก้แพ้สามารถหาซื้อทานเองได้ไหมคะหรือต้องไปพบแพทย์ก่อนครับ
จริงๆถ้าเป็นยาแก้แพ้ที่ไม่ได้มีปัญหามากส่วนมากก็จะมีนะครับก็จะมีในร้านขายยาซึ่งก็จะมีเภสัชนะครับควบคุมอยู่
ครับ
เนื่องจากว่าต้องบอกว่ายาแก้แพ้บางตัวเนี่ยเป็นยาควบคุมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเภสัชก็จะมีการสอบถามเราก่อนนะครับแล้วก็จ่ายยาตามปริมาณที่พอเหมาะนะครับสามารถซื้อได้ในส่วนของ ใกล้บ้านนะครับที่มีเภสัชอยู่นั้นจะมียาแก้แพ้พื้นฐานอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นยาแก้แพ้ที่จริงถ้าเราแบบแพ้เยอะพูดง่ายๆกินมันไม่อยู่นะน้ำมูกเยอะนะตันจมูกมากนะครับหายใจลำบากเงี้ยก็ควรที่จะมาโรงพยาบาล
ครับ ครับ
เพื่อที่จะมาปรึกษาในส่วนของคุณหมอระบบทางเดินหายใจระบบภูมิแพ้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นซื้อได้นะครับมีตามร้านขายยา
ครับ
ถามว่า เราจะต้องมาพบแพทย์ทุกรอบไหมจริงๆถ้าเราเป็นไม่เยอะนะครับก็สามารถซื้อยาติดไว้ที่บ้านแล้วก็ใช้เองก่อนระดับแรกแล้วก็จากนั้นถ้าไม่ดีขึ้นเป็นเยอะนะครับก็สามารถมาปรึกษาที่โรงพยาบาลได้แต่ดูเหมือนว่าของคุณมนทิลาน จะเป็นเยอะนะ
จะเป็นภูมิแพ้
ใช่อาจจะเพราะเป็นทุกเช้าเลยอะครับมันน่าจะกินยามาบ้างแล้วอะถ้าไม่ดีขึ้นอาจจะต้องมาปรึกษาแพทย์ก็น่าจะดีที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
โอเค หมดแล้วคำถาม
ครับ
โอเคครับมันก็เรามาสรุปกันเลยนะครับ
ครับ
ว่าในส่วนของฤดูฝน ที่ตอนนี้มาประปรายมากเลยนะครับ
ประปรายครับ
ตกตลอดนะครับเมื่อเช้าก็ตก นะครับตกทีฝนตกทีแล้วก็มาถูกช่วงเวลามากไม่ว่าจะเป็นตอนเช้านะครับก่อนทำงานนะครับตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโรคที่จะตามมาแล้วยาที่เราจะพกไว้อุ่นใจที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นยาพารานะครับอย่าลืมนะครับกิน1เม็ดนะครับกินระยะสั้นไม่เกิน4เม็ดต่อวันทุก6ชั่วโมงนะครับเพื่อป้องกันในส่วนของไปเรามีไข้ตัวร้อนกินพาราเช็ดตัวนะครับยาแก้ไอยาละลายเสมหะยาลดน้ำมูกระวังนิดนึงนะครับยาลดน้ำมูกเราอาจจะมีบางตัวนะครับเช่นเม็ดเหลืองเงี้ยอาจจะทำให้เราง่วงนอนได้เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการขับรถหลังจากกินยาลดน้ำมูกแล้วก็ในส่วนของทำงานเครื่องจักรนะครับยาละลายเสมหะยาพ่นแก้เจ็บคอนะครับเก็บไว้ใกล้ตัวนะครับเวลามีการก็ให้ใช้ได้นะครับพอเราท้องเสียมาปั๊บก็อาจจะมีในส่วนของ
ครับ
ยา คาร์บอนนะครับเกลือแร่ผสมกินทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็อย่าลืมผสมยาแก้ปวดท้องบิดแล้วก็ยาคลื่นไส้อาเจียนด้วยนะครับยาฆ่าเชื้อจริงๆก็มาโรงพยาบาลนะครับจะไม่ค่อยไม่แนะนำให้ทานเองนะต่อไปอันที่3นะครับก็แมลงสัตว์กัดต่อยยามองเลยทาถูทาถูทาบางๆนะครับแล้วก็ในส่วนของยาแก้แพ้เหมือนกันระวังเวลาเราขับรถแล้วก็จะต้องทำงานเครื่องจักรนะครับเชื้อรานะครับถ้าเป็นเชื้อราก็ต้องมียาทาเชื้อราได้นะครับป้องกันในส่วนของเชื้อราตาม
ครับ ครับ
ง่ามมือง่ามเท้าขาหนีบรักแร้ของเรานะครับซึ่งก็จะเกิดขึ้นได้ในส่วนของหน้าฝนนี้ยุงร้ายทำลายเรานะครับไข้เลือดออกนะครับก็ใช้ยาฉีดพ่นกันยุง
ครับ ครับ
นะครับตามตัวเราตามเป็นสเปรย์นะครับสเปรย์นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ยุงมาแล้วก็เวลาออกพื้นที่โล่งแจ้งตอนค่ำกลางคืนนะครับควรจะใส่ แขนยาวควรจะใส่กางเกงขายาวเพื่อป้องกันไม่ให้ยุงกัดเรานั่นเองเป็นไปได้ก็ไม่ควรไปแต่ในช่วงที่ตอนค่ำ
ครับ
นะครับในช่วงฤดูฝนนี่จริงๆก็ไปยากเนาะฝนตกนะแต่น้ำก็อาจจะขังได้นะครับแล้วก็ตาแดงเรานะครับก็อาจจะมียาหยอดตานะครับไว้ที่บ้านเป็นระดับเบื้องต้นก่อนนะครับตรงนี้
ครับ ครับ
ครบแล้ว
ครับ
โอเคมีคำถามอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะทางเรา
ครับ
โอเคงั้นก่อนจะจบนะครับขอให้ตังปัก ก็คิดข้อมูลดีๆกับท่านผู้ชมก่อนแล้วกันนะครับ
ครับก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับก็ต้องป้องกันตัวเองแล้วก็มียาพกติดบ้าน ติดตัวแล้วก็พกไว้ที่บ้านนะครับเหมือนที่วันนี้อาจารย์วรพจน์ได้มาแนะนำนะครับ ก็ ป้องกันดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลย
ครับดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับเป็นห่วงนะครับจากโรงพยาบาลจุฬารัตน์
ครับ ครับ
9เรานะครับหมอโอกับน้องตั้งกันนะครับก็สุดท้ายนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในส่วนของช่องทั้ง YouTube Facebook โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9เพื่อรับข้อทราบข้อมูลดีๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าว่างนะครับก็สามารถเข้ามาชมไลฟ์สดการถามตอบสดอย่างนี้กันได้เลยนะครับที่เวลาดี
ครับ
4 โมงเย็นทุกวันอังคารนะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ตอนนี้มีหลายคลิปมากมายเลยนะครับแล้วก็มีทั้งในส่วนของคลิปสั้นๆสุขภาพนะครับของคุณหมอกนวิสา
ครับ ครับ
นะครับดูในส่วนของ เวลาเราจะกินยาเป๊ปเรากินยังไงเดี๋ยวหมอกันวิสาอธิบายไว้ดีมากเลยนะครับ
ครับ
ซิฟิลิสเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณหมอเจษฎาเงี้ยเราจะพาคุณแม่พาญาติผู้ใหญ่เรามาตรวจในส่วนของการวิ่งสายพานการตรวจคลื่นหัวใจการเช็คในส่วนของหัวใจทำยังไงบ้าง
ครับ ครับ ครับ
สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับในส่วนของช่อง Facebook แล้วก็ YouTube โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9นะครับทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
คุณผักแพรวเข้ามาฟังด้วยขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็อาจจะต้องลาไปก่อนแล้วก็เจอกันเวลาดี 4 โมงเย็นวันอังคารหน้านะครับ
ครับ
พบกับหมอโอกับน้องตั้งเช่นเคยนะครับสุดท้ายก็ขอลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับ สวัสัดีครับ
บ